กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม และกลับมาพบผม YuGiTo กันอีกเช่นเคย และเราก็ยังกลับมากับเว็บ ID Star Shop เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็ขอประทานโทษนะครับที่หายไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เรียกว่าไงดี ตอนนี้ผมเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ ก็ลืมกดอ่านก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราก็ยังอยู่กับคอนเซ็ปต์ที่แจกโค้ดให้ทุกท่านกันเลยครับผม ก็เปิดเข้ามาก็เป็นสิ่งที่ว้าวมากเลยครับ เพจ ID Star Shop นั้นมีการแบบอัปเดตเพจครั้งใหญ่นะครับผม สวยสดงดงามเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับมีสินค้าที่แบบ มีคนแบบ เรียกว่าไงมีแบบ ซื้อกันถล่มทลายแล้วมาสุ่มกันถล่มทลายก็คือ ID ปืนอัพเลเวล8ลดพิเศษนะครับจาก 190 มั้งหรือ 159 เหลือ 109 point นะครับหรือ 109 บาทเท่านั้นมาจับจองกันได้นะครับ เพราะว่ามีคนบอกว่าออกง่ายมากนะครับ ก็สามารถมาจับจองกันได้เลย และ สินค้าก็ยังมีการลดราคาอยู่ อีกเช่นเคย และเรามาตรวจสอบ point ก่อนนะครับ ตอนนี้ point ของผมเหลือ 43 point หรือ 43 บาทนั่นเอง และท่านใดที่ต้องการจะเติมก็สามารถมาเติมโดยทาง TrueMoney Wallet โดยการ ทำอั่งเปาแล้วใส่ลิงก์แล้วก็ทำรายการไปได้เลยนะครับผม และเป็นจานหลักของเราของ ทุกๆคลิปนะครับ คือโค้ดนั่นเองก็คือ ปีกกาใหญ่ เปิด STARDING ปีกกาใหญ่ปิดนะครับ อีกครั้งครับ ปีกกาใหญ่เปิด STARDING นะครับผมกดเลยนะครับ วันเรามาได้7บาทครับเราเช็คตอนนี้50แล้วนะครับ ไว้เราค่อยมาสุ่มกันนะครับ หรืออาจจะซื้อสินค้าสักอันหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อจะได้ให้ผู้ติดตาม ครบ 500 ไวๆนะครับ และเราจะได้ร่วมกิจกรรมแจกของดีๆให้กับทุกท่านกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน